สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวจะพามาไกด์ไอ้ตรงโคมไฟหิมะนะครับผมก็จะแบ่งเป็นอ่าสามช่วงนะฮะเดี๋ยวทำ time stamp ไว้ให้นะครับผม ก็อย่าลืมเก็บกล่องนะผมเดินมาเนี่ยเพื่อพามาเก็บกล่องนะครับผมพยายามดูตามนะฮะเพราะว่าผมเก็บไปแล้ว แล้วก็เลยมาอัดคลิปย้อนหลังเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีคนอ่ะอาอาจจะทำไม่ได้หรือทำไม่ถูกนะครับผมก็เลยอ่ะ มาทำคลิปย้อนหลังกันครับผมซึ่งกล่องมันก็เก็บไปแล้วแหละ ก็ค่อยๆดูแล้วค่อยทำตามนะผมสงสัยตรงไหนอ่าคอมเมนต์ถามได้นะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้สุขการดูคลิปครับผม